สวัสดีครับ ใครที่ติดตามช่องนี้เป็นประจำ ก็จะทราบดีว่ามักจะมีเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าปวดหัวในโลกมวยปล้ำของ WWE มานำเสนอกันเป็นประจำนะครับ คราวนี้เป็นคิวของเรื่องที่ไม่ค่อยจะน่ารู้ แต่อยากให้รู้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เป็นเรื่องของตัวเลขสถิติต่างๆที่น่าสนใจตลอดรอบปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้าง และควรรู้ให้รกสมองจริงไหม ลองไปดูด้วยกันเลยครับ และนี่คือข้อมูลของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ควรรู้ไว้ให้รกสมองเล่นๆ สถิติภาพรวม เริ่มคอนเทนต์นี้ด้วยเรื่องตัวเลขกระจุกกระจิกก่อนนะครับ สตาร์ทกันที่เรื่องการ return ขึ้นปล้ำอีกครั้งของ CM Punk ในแมตช์ Royal Rumble ซึ่งนี่คือการกลับมาขึ้นปล้ำแบบออกทีวีครั้งแรกของพังกับ WWE ในรอบ สิบ ปีกับอีกหนึ่งวันเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่นานกว่าที่ทั้งเอจ ฮัลค์ โฮแกน แล้วก็บร็อกเลสเนอร์เนี่ยเคยทำเอาไว้ โดยการกลับมาขึ้นปล้ำอีกครั้งของทั้งสามรายเนี่ยอยู่ที่ราวๆ แปด ปีเกือบๆ เก้า ปีนะครับ นอกจากนี้ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยแชมป์ Undisputed WWE Universal แชมป์ World Heavyweight แชมป์ Inter แล้วก็แชมป์ ยู เอส มีจำนวนการเปลี่ยนมือรวมกันทั้งปีแค่ สอง ครั้ง แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาแชมป์ทั้ง สี่ เส้นที่ว่ามาเปลี่ยนมือรวมกันไปถึง เก้า ครั้ง ทีนี้มาว่ากันที่โรมันเรนแบบเพียวๆ คือแม้ว่าในขณะที่ครองแชมป์ Undisputed WWE Universal จะมีจำนวนการป้องกันแชมป์ที่ไม่บ่อยนัก คือ สอง ปีสุดท้ายมีการป้องกันแค่ สิบสอง ครั้ง หารเฉลี่ยออกมาคือ หกสิบเอ็ด วันป้องกันทีนึง แต่นั่นก็เป็นจำนวนที่มากกว่าที่โลแกนพอลป้องกันแชมป์ ยู เอส นะครับ โดยโลแกนพอลครองแชมป์ ยู เอส ไปทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม วัน แต่มีการป้องกันเกิดขึ้นแค่ สาม ครั้งเท่านั้น เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด วันมีการป้องกันหนหนึ่ง สิ้นสุดยุคสมัย ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคือช่วงเวลาที่ป๋าวินถูกปลดออกจากตำแหน่งใน WWE อย่างเป็นทางการ โดยน้ำมือของแอรี่ เอมานูเอล ซี อี โอ ของ Endeavor หรือว่า ที เค โอ ในตอนนี้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นาน หลังมีการควบรวม WWE แล้วก็ ยู เอฟ ซี เข้าด้วยกัน ก่อนที่ป๋าจะลาออกอย่างสมบูรณ์ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแหละครับ ท่ามกลางข่าวฉาวเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ค้ามนุษย์ หมายความว่าปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีแรกเลยครับ ที่ WWE ไม่ได้อยู่ภายใต้การบริหารงานโดยป๋าวินหลังจากที่ป๋าเนี่ยซื้อสมาคมต่อมาจากพ่อของตัวเองในปี หนึ่งเก้าแปดสอง อีกทั้งนี่ยังเป็นครั้งแรกในช่วงเวลาที่เกิน เจ็ดสิบ ปีเช่นกัน ที่สมาคมมวยปล้ำแห่งนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของตระกูลแม็กแมน การเสียแชมป์ของ Gunther และโรมันเรน อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย Gunther กับโรมันเรนคือ สอง นักมวยปล้ำที่มีสถิติการครองแชมป์ที่โคตรจะเหลือเชื่อ นั่นคือสถิติการครองแชมป์อินเตอร์อันยาวนานถึง หกร้อยหกสิบหก วันของ Gunther และการครองแชมป์โลกถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก วันของโรมัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยาวนานที่สุด นับตั้งแต่ที่ฮอกโฮแกนเคยทำเอาไว้เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด นู่นเลย ความบ้าบอสำหรับการครองแชมป์ของ Gunther และโรมัน ก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่เข็มขัดแชมป์ที่มีการครอบครองนานเกิน หนึ่ง ปี สอง เส้น เปลี่ยนมือในอีเวนต์เดียวกันนั่นคือ WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ อีกอย่างนี้ก็คือครั้งแรกเช่นกัน ที่เข็มขัดที่มีการครอบครองนานเกิน ห้าร้อย วัน มีการเปลี่ยนมือในปีปฏิทินเดียวกัน นักมวยปล้ำผิวดำ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตลอดทั้งปีเนี่ย คือปีที่นักมวยปล้ำผิวดำไม่ชนะในแมตช์การปล้ำประเภทเดี่ยวในศึกใหญ่เลยนะครับ โดยครั้งสุดท้ายที่นักมวยปล้ำผิวดำคว้าชัยชนะในศึกใหญ่ได้ก็คือในศึก Backlash ที่เปอร์โตริโกปี สองพันยี่สิบสาม ในแมตช์ที่เบงกาเบลแลชนะโยสกายไปได้นะครับ โดยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คือครั้งแรกในรอบ สิบ ปีเลยครับที่มีสถิติแบบเนี้ย เพราะครั้งล่าสุดที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็คือปี สองพันสิบห้า เป็นเรื่องที่แปลกสุดๆไปเลยนะครับ เมื่อพิจารณาว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย WWE มีนักมวยปล้ำผิวดำชื่อชั้นดีๆมากมาย ไม่ว่าจะทั้งโคฟี่ คิงสตัน เบียงกา เบลแล มอนเทสฟอร์ด คาเมโล เฮไนโอมิ หรือว่าบ๊อบบี้ แลชลีย์ แต่สุดท้ายเรากลับไม่เคยมีใครขึ้นปล้ำเดี่ยวในศึกใหญ่แล้วได้ชัยชนะเลยสักคน คู่เอกของ WrestleMania ย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ย นักมวยปล้ำที่เคยขึ้นปล้ำใน WrestleMania ปีเดียวมากที่สุด ก็คือมาโชแมนแรนดี้ซาเวจนะครับ ที่ขึ้นปล้ำไปถึง สี่ แมตช์ใน WrestleMania ครั้งที่ สี่ คืนเดียว เพื่อฝ่าฟันทัวร์นาเมนต์หาแชมป์ WWE คนใหม่ และแรนดี้ซาเวจก็ทำสำเร็จด้วย โดยปีนี้เนี่ยโรมันเรนกับ Cody Rhodes คือ สอง นักมวยปล้ำที่ร่วมกันสร้างสถิติใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นคือการเป็นนักมวยปล้ำสองคนแรกที่ขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกของ WrestleMania ปีเดียวกันทั้งสองคืน การที่ WrestleMania ถูกขยายเวลาเป็น สอง คืนเนี่ย นอกจากจะทำให้เกิดสถิติที่ว่าขึ้นมาแล้วนะครับ มันยังทำให้โรมันกลายเป็นนักมวยปล้ำที่ขึ้นปล้ำในแมตช์คู่เอกของ WrestleMania มากที่สุด เป็นจำนวนถึง เก้า ครั้งด้วย แซงหน้าสถิติเดิมคือ แปด ครั้งที่ฮอกโฮแกนเคยทำไว้ คือถ้านับกันตามจำนวนปีเนี่ย ทั้งสองคนจะทำได้เท่ากันที่ แปด ครั้งนะครับ แต่ด้วยการที่ WrestleMania ในปัจจุบันถูกขยายเวลาเป็น สอง คืนตามที่บอกไป และเขาก็นับจำนวนครั้งของการเป็นคู่เอกแยกกันแบบนั้นเนี่ย โรมันก็เลยแซงปู่ไปเลยครับ ศึกใหญ่ต่างแดน หัวข้อนี้ต้องบอกว่าแฟนๆชาวเอเชียน้ำตาแทบไหลเลยนะครับ เนื่องจากในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย WWE จัดศึกใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเพียงแค่ สี่ ศึกเท่านั้น นอกจากนั้นอีก แปด ศึกเนี่ยมีการยกพลไปจัดที่ต่างประเทศล้วนๆ ซึ่งนี่คือตัวเลขที่เป็นสถิติใหม่ด้วย ลองทบทวนกันดูนะครับว่า แปด ศึกที่ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากศึก Elimination Chamber ที่ออสเตรเลีย ศึก Backlash ที่ฝรั่งเศส ศึก King and Queen of the Ring ที่ซาอุดิอาระเบีย ศึก Clash at the Castle ที่สกอตแลนด์ ศึก Money in the Bank ที่แคนาดา ศึก Bash in Berlin ที่เยอรมนี ศึก Crown Jewel ที่ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ศึก Survivor Series War Game ที่แคนาดา ซึ่งแว่วๆมาว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันจะหนักหน่วงยิ่งกว่านี้ด้วยนะครับ เรื่องของแมตช์ Royal Rumble เรื่องสถิติเนี่ย มันคือสิ่งที่อยู่คู่กับแมตช์ Royal Rumble อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากนี่คือแมตช์ที่มีตัวเลขยุบยับเต็มไปหมด โดยแมตช์ Royal Rumble เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็มีสถิติที่น่าสนใจเกิดขึ้นพอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกคือ Cody Rhodes เนี่ย กลายเป็นนักมวยปล้ำคนแรกในรอบ ยี่สิบหก ปี ที่เป็นผู้ชนะ สอง ปีติดต่อกัน หลังเคยทำได้มาแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยนักมวยปล้ำคนล่าสุดที่เคยทำได้ก็คือ Stone Cold Steve Austin ที่เป็นผู้ชนะในปี เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบแปด สำหรับนักมวยปล้ำหญิงก็ไม่น้อยหน้า เมื่อเบลลี่ซึ่งเป็นผู้ชนะเมื่อปีที่แล้วได้สร้างสถิติใหม่ขึ้นมาเช่นกัน นั่นคือการอยู่บนเวทีนานที่สุดเป็นเวลา หกสิบสาม นาที แซงหน้าสถิติเดิมที่เรียริปลีย์ทำไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในขณะที่นักมวยปล้ำที่ตกเวทีเป็นคนสุดท้ายอย่างลิฟมอร์แกน ก็ทำสถิติการได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ สอง ปีติดต่อกันเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ และอย่างสุดท้ายก็คือโคฟี่คิงสตันที่ขึ้นปล้ำแมตช์ Royal Rumble เป็นครั้งที่ สิบหก ซึ่งเป็นสถิติยาวนานที่สุดสำหรับนักมวยปล้ำที่ยังทำมาหากินใน WWE นะครับ ยอดผ่านประตู ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เรื่องของตัวเลขยอดผ่านประตูเนี่ย คือสถิติที่มีการทำลายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ศึกใหญ่ที่ไปจัดต่างแดนอย่าง Backlash ณ ประเทศฝรั่งเศสก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้น หรือศึก Clash at the Castle ที่ประเทศสกอตแลนด์ อีกทั้งศึก Bash in Berlin ที่เยอรมนีก็ทำได้เช่นกัน ส่วนศึก Bad Blood ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ย นี่ก็ทำลายสถิติสูงสุดภายในประเทศสำหรับสนามขนาดอารีนาได้ด้วย แล้วก็แน่นอนว่า WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ ก็ย่อมทำสถิติสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสมาคมไปเลยครับ เรื่องนี้ถ้ามองผ่านๆเนี่ย สิ่งที่ว่ามาก็ดูจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ แต่มันก็ต้องไม่มองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วย อย่างเช่นการทำลายสถิติเรื่องตัวเลขยอดผ่านประตูเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมาจากราคาตั๋วที่แพงเกินจริง แต่ปริมาณของแฟนมวยปล้ำไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น นี่ก็คือสิ่งที่ WWE เนี่ยจะต้องกลับไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับ แชมป์เปลี่ยนมือใน WrestleMania มาว่ากันที่ WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ กันอีกทีนะครับ โดยในปีที่ผ่านมาเนี่ย WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ ก็ได้สร้างสถิติใหม่อย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ นั่นคือการที่เข็มขัดแชมป์มีการเปลี่ยนมือรวมกันถึง เจ็ด ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแชมป์แท็กทีมที่มีการแยกเส้น ไหนจะแชมป์ World Heavyweight ที่มีการเปลี่ยนมือ สอง รอบ นอกจากนี้ก็ยังมีแชมป์อินเตอร์ แล้วก็แชมป์หญิง WWE ด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือแชมป์ Undisputed WWE Universal นั่นเองครับ สถิติที่มากที่สุดก่อนหน้านี้เกิดขึ้นใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบห้า นะครับ โดย WrestleMania ปีนั้นมีแชมป์เปลี่ยนมือในรายการหลักไป หก ครั้ง คือไม่ได้รวมช่วง Pre-show ที่มีแชมป์เปลี่ยนมือ สอง ครั้งเข้าไปด้วย ซึ่งก็ไม่แน่นะครับ บางทีสถิติสูงสุด เจ็ด ครั้งที่ว่าเนี่ย ในอนาคตมันอาจจะถูกทำลายลงก็ได้ เนื่องจากในค่ายหลักณปัจจุบันมีแชมป์ปาเข้าไปถึง สิบเอ็ด เส้นด้วยกัน การขึ้นปล้ำของ The Rock ข้อสุดท้ายคือตัวเลขที่เกี่ยวกับการขึ้นปล้ำของ The Rock นะครับ โดยการขึ้นปล้ำครั้งล่าสุดของ The Rock ใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ เนี่ยทำสถิติเป็นการขึ้นปล้ำที่มีระยะห่างจากการขึ้นปล้ำครั้งสุดท้ายนานที่สุด คือย้อนอดีตกลับไปใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบ ที่ The Rock ขึ้นปล้ำแมตช์สุดท้ายของตัวเองในช่วงเวลานั้น แล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งช่วงไปแบบยาวๆเลยครับ ก่อนจะกลับมาขึ้นปล้ำอีกทีในศึก Survivor Series สองพันสิบเอ็ด ซึ่งระยะห่างของช่วงเวลาที่ว่าก็คือ สองพันแปดร้อยเจ็ด วัน แต่นั้นไม่ใช่ตัวเลขที่นานที่สุดนะครับ พอหลังจากที่ขึ้นปล้ำกับจอห์นซีนาใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ไปแล้วเนี่ย กว่าที่ The Rock จะกลับมาขึ้นปล้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็คือใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ ตามที่บอกไปนั่นแหละครับ ซึ่งระยะเวลาของมันห่างกันถึง สี่พันสิบเจ็ด วัน คือต่อให้นับแมตช์การปล้ำ หก วินาทีกับอีริกโรแวนใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบสอง เข้าไปด้วยเนี่ย ก็ยังห่างกันถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า วัน และนี่คือข้อมูลของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ควรรู้ไว้ให้รกสมองเล่นๆ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ นี่คงเป็นคอนเทนต์สุดท้ายเกี่ยวกับการสรุปภาพรวมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากฟังไปแล้วมันรกสมองจริงไหม คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ